สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆมุมบอลเต็งทุกช่องทางครับ ทั้งช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook และช่องทาง วี ไอ พี นะครับ แล้วก็แฟนๆใหม่ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ วันนี้ครับพบกันประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ วันนี้แอดก็หยิบฟุตบอลคู่เน้นๆเด็ดๆ หก คู่มาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปฟุตบอลเมื่อคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับ ส่วนช่องทาง วี พี ของเราครับ เมื่อคืนน่าเสียดายมากๆครับ เราก็ลุ้นให้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ยิงอีกสักลูกนึงหรือเจ้าบ้านยิงอีกสักลูกนึงนะ จะได้กินสกอร์สูงนะครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เสียไปครึ่งนึงนะคะให้หยอดไปที่สกอร์สูงนะครับ แต่ยิงกันไม่ถึงนะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นอาร์เซนอลนะครับ กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แม่ใครจะเชื่อครับว่าอาร์เซนอลต้องไล่ตีเสมอเซาท์แฮมป์ตันถึงสามครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เสมอกันไป สาม ประตูต่อสามนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนๆในช่องทาง วี ไอ พี กันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันในวันนี้ครับ แน่นอนครับผม ส่วนฟุตบอลเต็งครับ เมื่อคืนเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังก่อนนะครับ ก็คู่แรกครับอาร์เซนอลกับเซาท์แฮมป์ตันนะ ถึงบอลต่อจะไม่เข้านะครับ แต่ให้หยอดสกอร์สูงไปเนี่ย คู่นี้ก็ยัง win มาเต็มกันอยู่นะครับอีกคู่หนึ่งก็เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงกับอองเช่นะครับ ก็ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งอัลส์บวกครับ เจอสตุตการ์ดเนี่ยให้หยอดไปที่อัลส์บวกนะครับ ก็แน่นอนครับเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเนี่ย ใครตามที่อัลส์บวกก็ได้กินเต็มกันไปนะครับ ส่วนอีกคู่นึงครับเวโรนากับโบโลญญานะ เป็นเวโรนาครับชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อมาครับเอสมันยอนกับกาดิสนะเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ให้หยอดต่ำไปนะครับ อันนี้คู่นี้ก็มากันอยู่นะ ก็ถือว่ายังได้ค่าน้ำค่าขนมกันอยู่นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับโวเลนดัมกับคัมบูครับ ให้หยอดไปที่โวเลนดัมนะ อันนี้โวเลนดัมชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ win win กันไปนะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ มุมบอลเต็งครับ มารับทัศนะดีๆครับทั้งฟุตบอลเต็ง ฟุตบอล วี พี ฟุตบอลสเต็ปนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่แอดไลน์มาที่ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ อย่าลืมแอดนะครับ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ใครชอบทีมอะไรหรือว่าใครมีคำถาม ใครมีคอมเมนต์อะไรเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะตอบไปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนแอดนะครับ ให้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ทุกๆวันนะครับ ก็อย่าลืมครับ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะ เข้ามาช่วยสนับสนุนสปอนเซอร์ของแอดด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ วิเคราะห์ฟุตบอลดีๆแบบนี้ได้ฟังกันทุกวันนะครับ ส่วนช่องทาง YouTube ครับ ก็วันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หรือช่วยกันคนละ Subscribe นะครับ จะได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปต่อๆไปในทุกวันครับ ส่วนวันนี้ครับ แอดหยิบมาให้ หก คู่ครับ จะมาวิเคราะห์กันนะ เป็นฟุตบอล เอฟ เอ คัพ แล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ คู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ ไปกันที่ศึก เอฟ เอ คัพ รอบรองชนะเลิศคู่แรกเต็งหนึ่งของรายการเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้แข่งที่สนามกลางเวมบลีย์สเตเดียมกรุงลอนดอนแมนเชสเตอร์ซิตี้รอบที่แล้วเอาชนะเบิร์นสลีย์มาได้ หก ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ขาดนาธานอาเก้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ คาดว่าจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง วันนี้เป๊ป กัวเดียล่าจะส่งชุดที่ดีที่สุดมีเควินเดอบรอยและกุนโดกันคุมแดนกลาง ซิลบาและแจ็คกิลิตครับจะเล่นริมเส้น คอยสนับสนุนจอมมารบูเออร์ลิงฮาแลนด์หน้าเป้าที่คอยสร้างสถิติณตอนนี้อยู่ครับ ทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ทีมจากแชมเปี้ยนชิพรอบที่แล้วเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาได้ สาม ประตูต่อ สอง พวกเขาเป็นเต็ง สี่ ของรายการครับ วันนี้มาเจอกับกระดูกไดโนเสาร์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยวันนี้ครับ พวกเขามีนักเตะบาดเจ็บรวมกัน ห้า รายครับนำโดยริอานวิลสเตอร์นะครับ คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง พอแฮกกิ้งบอททอมเฮชโค้ดครับ จะใช้เซนเดอร์เบิร์กเก็บกวาดตรงกลางครับ ปล่อยหน้าที่แนวรุกเป็นของอิสมานเอนดีเยกับเจมแม็กอาร์ทีและบิลลี่ชาร์ปครับ ที่คอยทำประตูในแดนหน้า Head to Head ครับ พบกันมาทั้งหมด เจ็ด ครั้งเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้ ห้า ครั้งครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะได้ครั้งเดียวนัดล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ในฤดูกาลที่แล้วตอนที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ชนะ เก้า นัดเสมอ หนึ่ง ครับ ไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะราคาเปิดได้ เจ็ด ครั้งนะ แต่อาจจะหยิบมาพูดแค่ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนะครับ มีเสมอบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เปิดบ้านชนะบาเยิร์น สาม ประตูต่อ ศูนย์ บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลมา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผลงาน สิบ นัดที่ผ่านมาชนะ เจ็ด ครับ แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ ห้า ครั้งครับ ก็มีชนะบริสตอลครับ หนึ่งศูนย์ ครับ เปิดบ้านชนะคาร์ดิฟ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ แล้วก็บุกไปแพ้เบิร์นสลีย์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เปิดบ้านชนะวีแกน หนึ่งศูนย์ และบุกไปชนะนอริชได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ใน ห้า นัดที่ผ่านมา ราคาเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งครับ สกอร์รวมนี่ สาม ลูกครึ่งเลยครับ จริงๆแล้วถ้วย เอฟ เอ คัพเนี่ยเป็นถ้วยที่มีมนต์เสน่ห์มากครับสำหรับทีมเล็กๆนะ สามารถทำเซอร์ไพรส์ครับ ล้มทีมใหญ่ผ่านเข้ารอบลึกๆมาได้มากมายหลายทีมหลายปีครับในอดีตนะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ทีมจากแชมเปี้ยนชิพได้เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศครับ แต่ส่วนตัวแล้วแอดมองว่าน่าจะจอดที่รอบนี้ครับ เพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแข็งแกร่งจริงๆครับ มีโอกาสจะได้เข้าชิงสูงมากครับ แอดมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะชนะและผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้ แอดมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ส่วนสกอร์รวมเนี่ยมองสูงทำเงินครับ คู่ที่สองครับ เรากลับมาที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเจ้าป่านน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับ คู่นี้แข่งเวลา สามทุ่มลิเวอร์พูลอันดับ แปด ของตารางครับ แข่ง สามสิบ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ เก้า มี สี่สิบเจ็ด คะแนนน็อตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ สิบแปด ของตาราง แข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สิบหก มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลนัดที่แล้วผีเข้าครับ โชว์ฟอร์มดูบุกถล่มบุกไปถล่มลีดยูไนเต็ดไม่ได้ถึง หก ประตูต่อ หนึ่ง วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บรวม สี่ รายครับ นำมาโดยไบเซติกมิดฟิลด์ดาวรุ่ง คาดว่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สี่ สาม เจเกนคล็อปวันนี้ก็ น่าจะยังคงใช้ฟาบินโยกับแฮนเดอร์สันครับกัปตันทีมคอยคลุมแดนกลางอยู่ครับสามประสานวันนี้ก็น่าจะเป็นชุดเดิมครับที่ท็อปฟอร์มในเกมที่แล้วนะโมฮัมเหม็ดซาร่าเคอร์ดี้กักโปแล้วก็ เดียโกโจตาครับ ทางด้าน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ยังคงขนผู้เล่นบาดเจ็บมามากถึงเก้ารายเช่นเดิมครับนำทัพมาโดยเซชโอริเย่คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับซิปคูเปอร์จะวางมอร์แกนกิฟไว้เป็นกลางรุกครับหลังคู่ศูนย์หน้าแบรนแนนจอห์นสันกับอโวนิยี่ครับอดีตเด็กปั้นของหงแดงที่เป็นคนทำประตูชัยได้ในนัดที่แล้วที่ น็อตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเฮดทูเฮดครับพบกันแปดนัดหลังครับลิเวอร์พูลชนะได้สี่ครั้งฟอเรสต์ชนะได้สองครั้งครับนัดที่ผ่านมาเป็น น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ เปิดบ้านชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผลงานห้านัดของทางลิเวอร์พูลชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับชนะราคาเปิดได้แค่ครั้งเดียวครับมีบุกไปถล่มลีดมาหกประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลสองประตูต่อสองครับบุกไปเสมอเชลซีศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้สี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็บุกไปแพ้เรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฟอร์มในบ้านชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะราคาเปิดได้สามครั้งเล่นในบ้านสิบสี่นัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้หนึ่ง win rate อยู่ที่ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ผลงานห้านัดของ Nottingham Forest ครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ชนะราคาเปิดไม่ได้เลยครับมีเปิดบ้านพ่ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า สองศูนย์ ครับบุกไปแพ้ลีดยูไนเต็ด สองหนึ่ง เปิดบ้านเสมอวูฟ หนึ่งหนึ่ง ครับและเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มนอกบ้านแพ้ห้านัดรวดครับชนะราคาเปิดไม่ได้เลยเล่นนอกบ้านสิบห้านัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สิบเอ็ด win rate อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับราคาแน่นอนครับเปิดมาที่ลิเวอร์พูลครับต่อสองลูกสกอร์รวมไปสามลูกควบสามลูกครึ่งเลยนะครับ ลิเวอร์พูลครับน่ากลัวอยู่อย่างเดียวครับนัดที่แล้วเนี่ยยิงมหาโหดมากเลยครับมาถึงหกประตูต่อหนึ่งกลัวว่าวันนี้จะยิงน้อยหรือไม่ยิงเลยครับแต่แอดก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ครับสองลูกแอดก็มองไปที่ลิเวอร์พูลครับส่วนสกอร์รวมมองต่ำทำเงินครับคู่ที่สามเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดคาเวนคอตเทจรับการมาเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดคู่นี้แข่งหกโมงครึ่งครับ ฟูแล่มครับอันดับสิบของตารางแข่งสามสิบนัดชนะสิบสองเสมอหกแพ้สิบสองมีสี่สิบสองคะแนนลีดยูไนเต็ดอันดับสิบหกของตารางแข่งสามสิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้สิบหกมียี่สิบเก้าคะแนนความพร้อมก่อนเกมครับฟูแล่มนัดที่แล้วบุกไปชนะเอเวอร์ตันมาได้สามประตูต่อหนึ่งวันนี้พวกเขาจะขาดพี่เบิร์มิโตวิชครับศูนย์หน้าคนเก่งที่โดนแบนยาวและยังมีผู้เล่นอีกสองรายครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่กุนซือมาโกซิวาจะมาในระบบเดิม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับใช้วิลเลียนลงเล่นคู่กับสองสตาร์บราซิเลียนครับอันเดรสเปเรล่าและเวเนซิอุสโดยมีแฮร์รี่วิลสันกับแดเนียลเจมส์ครับสองสตาร์ทีมชาติเวลเป็นความหวังในการทำประตูทางด้านลีดครับนัดที่แล้วเปิดผ้าเปิดบ้านพ่ายยับให้กับลิเวอร์พูลมาหกประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ขนผู้เล่นบาดเจ็บรวมสามรายครับนำทีมเจ็บมาโดยสจวตดัลลาสครับ ชาบี้กาเซียกุนซือน่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แนวรุกนำมาโดยแจ็คแฮร์ริสันครับ และหลุยซินิสเตราครับ วันนี้หน้าเป้ายังเป็นโรดิโกกัปตันทีม Head to Head ครับ สิบ นัดหลังฟูแล่มชนะได้ สี่ ครั้งครับ ลีดชนะได้ สาม ครั้ง นัดล่าสุดฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพผลงาน ห้า นัดของฟูแล่มชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ครับ ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวครับ มีบุกไปชนะเอเวอร์ตัน สาม ประตูต่อหนึ่งครับ เปิดบ้านพ่ายเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ ครับ บุกไปแพ้บอร์นมัธ สองหนึ่ง ครับ บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามหนึ่ง และเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลมา สามศูนย์ ครับ ฟอร์มในบ้านชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้งเล่นในบ้าน สิบห้า นัดชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ ห้า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานของลีด ห้า นัดชนะ สอง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้งครับ มีเปิดบ้านพ่ายกับลิเวอร์พูลไป หก ประตูต่อหนึ่งครับ เปิดบ้านพ่ายกับคริสตัลพาเลซไป ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ เปิดบ้านชนะน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ บุกไปแพ้อาร์เซนอล สี่หนึ่ง ครับ และบุกไปชนะวูฟมาได้ สี่ ประตูต่อสองครับ ฟอร์มนอกบ้านชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวครับ เล่นนอกบ้าน สิบห้า นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สิบ win rate อยู่ที่ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่ฟูแล่มครับ ต่อปอปาครับ สกอร์รวม สอง ลูกครึ่งครับ บอกตามตรงเลยแอดมองไปที่เจ้าบ้านฟูแล่มครับ วันนี้ทำได้ผลงานในบ้านของพวกเขายังไว้ใจได้แน่นอนครับ หยอดไปที่เจ้าบ้านฟูแล่มสกอร์รวมมองต่ำทำเงินครับ คู่ที่ สี่ ครับ แตนอารวาสเบรนท์ฟอร์ดเปิด Gtech Community ครับ รับการมาเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าคู่นี้แข่งเวลา สามทุ่มเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ เก้า ของตารางครับ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ สิบสาม แพ้ แปด มี สี่สิบสาม คะแนนแอสตันวิลล่าอันดับ หก ของตารางครับ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด มี ห้าสิบ คะแนน ความพร้อมก่อนเกมครับเบรนท์ฟอร์ดนัดที่แล้วบุกไปแพ้วูฟแฮมตันมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้พวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บรวม สาม รายครับ นำทีมเจ็บมาโดยพอสตันเจนเซ่นครับ โทมัสแฟรงค์ head coach คาดว่าจะมาในระบบ ห้า สาม สอง ครับ ผู้เล่นตัวหลักยังคงเป็น เจนเซ่นและนอร์การ์ดครับ ที่จะคุมแดนกลาง ส่วนหน้าคู่ครับ เป็นคู่เดิมอีวานโทนี่กับเอมบูโมครับ ที่จะได้โอกาสลงไปตัวจริงก่อน ทางด้านแอสตันวิลล่าครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ยังขนผู้เล่นบาดเจ็บรวมมาถึง ห้า รายครับนำทีมเจ็บมาโดยแมตตี้แคสและฟิลิเป้คูตินโย อูไนเอเมรี่ครับ head coach ยังคงมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับนำทัพโดยกัปตันทีมจอห์นแม็กกินครับ คุมแดนกลางคู่กับบูเอนเดีย หน้าคู่ยังเป็นโอลิเวอร์วัสกินนะครับ คู่กับแรมซี่ Head to Head ครับ พบกัน เก้า นัดเบรนท์ฟอร์ดชนะ สี่ ครับ วิลล่าชนะได้ครั้งเดียว นัดที่แล้ววิลล่าเปิดบ้านชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ผลงาน ห้า นัดของทางเบรนท์ฟอร์ดเสมอ สอง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวครับ มีบุกไปแพ้วูฟ สองศูนย์ ครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ครับ บุกไปเสมอไบรตัน สามสาม ครับ และ เปิดบ้านเสมอเลสเตอร์มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ฟอร์มในบ้านชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง เล่นในบ้าน สิบห้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สอง win rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลงานของแอสตันวิลล่าชนะรวด ห้า นัดครับ ช่วงนี้ฟอร์มโหดมากๆ ชนะราคาเปิดได้ทุกครั้งครับ มีเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ ครับ เปิดบ้านชนะน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ ครับ บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ สองหนึ่ง บุกไปชนะเชลซี สองศูนย์ และเปิดบ้านชนะบอร์นมัธไป สามประตูต่อศูนย์ครับ ฟอร์มนอกบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สี่ ครั้ง เล่นนอกบ้าน สิบห้า นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หก win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่เสมอครับ สกอร์รวมไป สอง ลูกครึ่งครับ คู่นี้น่าสนใจมากครับ วันนี้แอสตันวิลล่าฟอร์มดีมากๆครับ ช่วงนี้โอ้โห ยอมรับเลยครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับก็เล่นดีเหมือนกันครับ แต่ผลงานออกมาสวนทางครับ ไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดแล้ว วันนี้แอดมองไปที่ทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับ ไม่แพ้สกอร์รวมมองสูงทำเงินครับ คู่ที่ ห้า ครับ The Eagle Crystal Palace เปิดสนามเซลเฮิร์ตพาร์คครับ รับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันคู่นี้แข่งเวลา สามทุ่มครับคริสตัลพาเลซอันดับ สิบสอง ของตารางแข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม มี สามสิบหก คะแนนครับ เอเวอร์ตันอันดับ สิบเจ็ด ของตารางแข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สิบหก มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ความพร้อมก่อนเกมครับ พาเลซนัดที่แล้วบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ขนผู้เล่นบาดเจ็บ รวมกัน สี่ รายครับ นำมาโดยกัปตันทีมศูนย์หน้าคนเก่งครับวิลเฟรดซาฮา กุนซือวัยเก่าครับ รอยฮอดสัน มาในระบบ สี่ สี่ สาม ครับ กองกลางวันนี้ใช้เอเบเรซี่เอเช่ครับ กับเจฟฟี่ทรูปหน้านี่ก็เป็นเอดูอาร์ครับ กับออสซอนเน่ ด้านเอเวอร์ตันครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านพ่ายฟูแล่มมา สามประตูต่อหนึ่งครับ วันนี้ขาดดูรายดูกุเร่ครับ ที่ยังติดโทษแบนอยู่ครับ และยังมีผู้เล่นหลักบาดเจ็บรวมกันถึง ห้า รายครับ ชอนไดส์กุนซือ ยังคงมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับ ใช้แม็กซ์นิวและอีโวบี้คอยคุมแดนกลางครับ หน้าเป้าความหวังยังเป็นดิมารายเกเฮดทูเฮครับสิบนัดหลังพาเลซชนะได้ สอง ครั้ง เอเวอร์ตันชนะได้ ห้า ครั้งครับ นัดล่าสุดเอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ ผลงาน ห้า นัดของทางพาเลซครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งครับ มีบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองศูนย์ ครับ บุกไปชนะลีดส์ยูไนเต็ด ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ บุกไปแพ้อาร์เซนอล สี่หนึ่ง และบุกไปแพ้ไบรตันมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ฟอร์มในบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ ชนะราคาเปิดได้ทุกครั้ง เล่นในบ้าน สิบห้า นัด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ ห้า win rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลงาน ห้า นัดของไทยเอเวอร์ตันชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งครับ มีเปิดบ้านแพ้ฟูแล่มไป สามหนึ่ง ครับ บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองศูนย์ ครับ เปิดบ้านเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง บุกไปเสมอเชลซี สองสอง และเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ฟอร์มนอกบ้านเสมอ สอง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเล่นนอกบ้าน สิบห้า นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หก แพ้ แปด win rate อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านพาเลซครับต่อครึ่งลูกสกอร์รวมไปสองลูกควบสองลูกครึ่งพาเลซครับตั้งแต่พวกเขาแต่งตั้งกุนซือใหม่ปูรอยฮอสันเนี่ยพวกเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละทีมเลยครับจากที่มีเกมรุกที่น่าเบื่อเนี่ยไม่รู้ว่าปู่รอยให้กินไวก้าไปหรือเปล่าคึกคักกันมากครับชนะรวดมาสามเกมรวดเลยครับ วันนี้แอดยังมองว่าลูกทีมของปูรอยเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับแอบมองไปที่คริสตัลพาเลซครับส่วนสกอร์รวมมองสูงทำเงินครับคู่สุดท้ายครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium รับการเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันครับคู่นี้เตะเวลา สามทุ่มเลสเตอร์อันดับ สิบเก้า ของตารางครับแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ ยี่สิบ มี ยี่สิบห้า คะแนนวูฟแฮมตันครับอันดับ สาม ของตารางแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า มี สามสิบสี่ คะแนนความพร้อมก่อนเกมครับเลสเตอร์ นัดที่แล้วบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา สามประตูต่อหนึ่งครับวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บรวม สี่ รายนำมาโดยฮาวิบานครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ดีนสมิธกุนซือรักษาการวันนี้ต้องจัดชุดใหญ่สู้เพื่อหนีตายครับจะวางอีนาโชครับไว้หน้าเป้าและก็ใช้เจมส์เมดิสันครับกับดูสบิรีฮอลคอยสนับสนุนแนวหลังครับทางด้านวูฟแฮมตันนัดที่แล้วเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บรวมสามรายนำโดยซาซ่าคลาสสิกครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คูเลนโปเตกีครับเฮดโค้ชวันนี้จะใช้เดียโก้คอสซาศูนย์หน้าวัยเก่าที่กลับมาทำผลงานได้ดีครั้งครับและจะวางสามมิดฟิลด์คอยช่วยสนับสนุนเกมรุกมีซานาเบียครับแล้วก็นูเนสอีกคนหนึ่งก็เป็นมาติอุสคูนาครับเฮดทูสิบนัดหลังสุดครับเลสเตอร์ชนะสี่ครั้งครับวูฟชนะได้สองครั้งนะล่าสุดเลสเตอร์บุกมาชนะได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ผลงาน ห้า นัดของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ครับชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวครับมีบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ครับเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่ามาสองประตูต่อหนึ่งครับบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งและบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มในบ้านแพ้รวดห้านัดครับชนะราคาเปิดไม่ได้เลยเล่นในบ้านสิบห้านัดชนะสามเสมอสามแพ้เก้า win rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานของทางวูฟครับห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองชนะราคาเปิดได้สองครั้งครับมีเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ครับเปิดบ้านชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ครับ บุกไปเสมอน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง ครับ เปิดบ้านแพ้กับลีดมาสี่ประตูต่อสองและบุกไปแพ้นิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มนอกบ้านชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองชนะราคาเปิดได้สองครั้งและนอกบ้านสิบห้านัดชนะสองเสมอห้าแพ้แปด win rate อยู่ที่ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ครับวันนี้โอ้โหยังมีกระจิกกระใจต่อปอปาครับส่วนสกอร์รวม สองลูกควบสองลูกครึ่งครับก็มองเลยอ่าแอนมองเลยว่าหลังชนฝาครับวันนี้เลสเตอร์ชั่วโมงนี้หนีหนีตกชั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้มีโอกาสได้เล่นในบ้านครับกับทีมที่พวกเขามีสถิติเหนือกว่าต้องดูว่ากุนซือใหม่จะทำได้ไหมครับนัดที่แล้วเนี่ยเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแอดขอไม่นับแล้วกันเพราะว่ายังไงก็บุกไปแพ้นะครับวันนี้แอดแอบเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ครับส่วนสกอร์รวมเนี่ยคิดว่าสูงทำเงินครับก็จบไปแล้วนะครับบทวิเคราะห์ฟุตบอลค่ำคืนประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังก่อนนะคู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะอันนี้แอดเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาลุ้นอีกสองถ้วยละกันตอนนี้พวกเขามีลุ้นสามถ้วยนะครับก็ คิดว่าวันนี้พวกเขาชนะได้ครับ สกอร์เนี่ยแอดมองไปที่ยิงกันเกินแน่นอนครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลเจอกับฟอเรสต์ครับ อันนี้ก็หยอดไปที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ เชียร์ที่ลิเวอร์พูลนะ แต่คาดว่าไม่น่าจะยิงกันถึงครับ คู่ที่สามครับฟูแล่มเจอลีดยูไนเต็ดนะครับกันนี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับ น่าจะทำได้แน่นอนครับ แต่ก็น่าจะยิงกันไม่สูงเท่าไหร่ครับ คู่ที่สี่ครับเบรนท์ฟอร์ดเจอแอสตันวิลล่าครับ อันนี้ไปที่ทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับ เชียร์วิลล่านะ ช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ น่าจะยิงกันถึงครับ คู่ที่ห้าครับคริสตัลพาเลซเจอเอเวอร์ตันนะครับ ก็อันนี้ลูกทีมของปู่ลอยชนะมาสามเกมรวดครับ วันนี้ก็น่าจะทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังกันเอาไว้ครับ คิดว่าคู่นี้น่าจะยิงกันสนุกครับ คู่สุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้ครับเจอวูฟแฮมตันนะครับ อันนี้แอบเชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะ ไม่อยากให้พวกเขาตกชั้นเลยครับ แอบเชียร์ไปวันนี้นะ ก็คิดว่าเลสเตอร์ซิตี้ทำได้ครับ ส่วน สกอร์เนี่ยคิดว่าคู่นี้น่าจะยิงกันสนุกครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ มุมบอลเต็งครับ มารับข้อมูลรับแนวทางดีๆครับ ทั้งฟุตบอลเต็ง ฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลสเต็ปนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแอดไลน์มาที่ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ อย่าลืมแอดนะครับ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุย เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิด เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ว่าใครชอบทีมอะไรหรือว่าใครมีอะไรถามอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาถามได้ครับ เดี๋ยวทีมงานจะตอบให้นะครับ ส่วน ใครที่อยากจะสนับสนุนแอดนะครับ ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา แล้วก็สนับสนุนสปอนเซอร์ของแอดนะ ที่ใน ไลน์ แอดนะครับ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะ ส่วนช่องทาง YouTube นะครับ ก็คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub ครับ หนึ่งกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปทุกวันครับ วันนี้ขอตัวไปดูฟุตบอลก่อนครับ สวัสดีครับ